โอ้ลุยเป็นลุยนี่ และรถดับนะปันท่อไว้เออจะแปดแสนเออ เออ เออ เออเด้ แล้วนี่แหละเออ เออ พี่น้องบริการอ่ะโอ้ยเปลี่ยนไปเป็นมา บริการหน้าเหลี่ยม พี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มทางยากกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี่อ่ะมาปานรถดับ แม่นี่ เด้ <laughs> บ้านนี่แหละนี่แหละนี่แหละรถดับนะปันท่อไว้เออจะแปดแสน เออ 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 เออเนี่ยเนี่ย ลุยไปลุยครับพี่น้อง เออ แต่ก็เรียกว่าหมุนขี้เฮสั้นอยู่เนี่ย
เออ
แล้วเติบ แล้วก่อน เออ โอ้เขาเขาเจ้าที่งาม แล้วนี่แหละเออ เออ พอแล้วว่าง มันหมื่น มันหมื่นครับพี่น้อง วันในย่างได้วันนี้ <laughs> แถวนี้ มันหมื่น เนี่ยพอแล้วว่ามันปันนะ นี่นะ เออ ขนาดถ้าละแกใช่ไหม ถ้าละแกขาวแกเธอ มันหมื่นพี่น้อง มันหมื่น ปัน ปันเป็นปัน เออ โอ้ยไก่สิพานแหละพี่น้องเออ โอ้ยสิพานมาได้
ของหนูเหียด้วยเนาะ
โยมไว้เดียว พี่น้องน้ำยังลายนะ
ว่างอ่าง
ปันน้ำดำหน้า
ว่างเพียงกับเรือนี่
ได้ว่าง
ว่างน้ำเค็ม
ว่าง
ว่างเข้มพี่น้อง
จอดรถได้หนิแหละ
แต่จานที่ว่างนะมา <laughs> พูดอะไร
ว่างเข้ม
จอดได้ว่างเข้มแหละพี่น้อง
ว่างพังแดง
พี่น้องตอนนี้เฮากลับมาหอดถึงที่แล้วเนาะเฮาก็
รถมันก็เป็นตาสร้างนี่จริง
บ่ได้หอดเที่ยงเนาะพี่น้องจอดไว้นี่
ครับ
เฮากับโป๊กกับเปียกันนะพี่น้อง กำลังสิไปขายของเนาะขายของอยู่หน้า
พี่น้อง บ้านนั้นสิหาบเขามันสิรอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางไปนา
ซอยจ้า แกบอกว่าบ่ถ่วงพูดโลดไม่หาเนี่ย
โอ้แล้วก็เปียกคือเก่าแม่มันนี่เบิด
ตกลงไม่เคยได้อยู่น้ำใบลาย โอ้ยทางเทิงพูด ดิมันหัวหลบค่ะ มันยางเนี่ยนั่นยางหน้าร้ายเลย เพื่อสิห่อพูด นี่ก็หน้ามันโห้จ้ะ
จมแล้วไม่เรื่องจม <laughs> ไปรอด คือเก่าแล้วก็เปียกน้ำหันคือเก่า ทางมันหยาพี่น้อง
ไปทั้งคนกับย่าง
น้ำอยากบกอยู่น้อยนึง
มา กับขี่รถมาลง
บกอัน นิ้วหนึ่งขอหนึ่ง จะต่างไปเลย ไปไป บกบก ไปนะแม่เออ <laughs> จะช่าง ไปพี่น้องพี่น้อง นี่แหละฮอนหมองยากแล้วพี่น้องนี่ มาเลยเตรียม
โอ้ยเตรียมไปแม่ ครับเออลอยลอยโอ้ยมันอยากโดด
บู๊พอดีเลยดีมพานมาอีกมื้อแรง
เออ
วันแรกยังมาเลิกแต่บัดนี้นะ
วันเลิกว่านี้ยังเลิกกว่าเพียงกดย้อน
แสดงว่าน้ำลงน้อยอยู่น้อยหนึ่ง
เออ
เอาเลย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 
น้ำลงเลย
เอาเลย
จะจะไปลมอ่ะสูง
พี่มาเป็นอันนี้อันนี้จะโตนะ
โอ้ยไปเลิกกันได้ว่านี่ไปเลิกนะเพียง
สูงสูง
บอกเอารถไปจอดไว้หน้ากูแหละกันแล้วยางทั้งหมด
กด โอ้เพียงไก่เนาะสมา
อ่ะ
จากอันนี้
ตั้ง
เตรียม
เตรียม
แม่ขามได้แล้วไปบังมีเรื่อง
ฮือ
มีเรื่องไปทางโค
อันแรกมันเตรียมมันลงแล้วได้มัน
มันลงเขาเขาจะ
ยางมันหัวโอ๊ยโอ๊ย
มือเด้อหนีเด้อ
เว้ยไม่เรื่อง
เตรียม
อะไรดีมันลงมาเหมือนนั่นดี
มาตาบอดกันนั่นนี่แหละ <laughs> มาตาเว้นหู
บกลงไว้หนึ่ง ว่าไม่เลี้ยงหอนก่อนแน่อ่อน เป็นยางไหวด้วย
นี่โห
เอาเสียบ
เตรียมเด้อ วิทย์มองน้ำแล้วพี่น้องมันวิทย์แต่เท่านี้หนีเนาะมันนี่เนาะ
ระวังเด้อเด้นี่มันอยากมืนเด้อ ให้มันโค้ง
อันนี้น้ำเนี่ยบกแล้วน้อยนึงพี่น้องขอมือสองขอมือ
บัวสีบาน ชีวิตอันตราย
แล้วเส้นสีหาเขา
โอ้ยังมันน่าเสือเข้าไป
น้ำเขาเกือบ มีหน่อยจมมาชุดทาง เดี๋ยว
จะมีหน่อยระวังด้วยนะซ่านมืน ข้างโค้ง
นี่จ้ะ
เด้ในบนเกาะเขา
มา
เขาว่าความงามจนถ่วมหัว
ระวังมันมืนอ่ะ เออ
ป้าพี่น้องกับปูที่มางามใหญ่กระดอกกระดีลงมา จับจีใช่ป่ะ ป้างามใหญ่แห้งนี่เลยเนี่ย เอาอย่าสู้นะสู้เหรอ สู้เหรอ
สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียินดีตอนหาเขาสู่สอง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ออกหน้าคือเก่าเนาะก็สิออกมาได้กะผ่านทางเส้นทางสะอ่อนนางเศร้าเมื่อยอยู่พี่น้องถ้าอะไรกินถ้าอะไรอยากเข้ากินกินข้าวเนาะเพราะว่ากินอยู่เพื่อนก็กินอะไรแล้วน้อยนึงพี่น้องวันนี้ DREAM ก็สิออกมาเกี่ยวขาวหาบขาวนะวันนี้พญาดอนมามัดเขาค้นเขาขึ้นเที่ยงนะจ้า นี่สะอ่อนกับมาเกี่ยวซอยมันนี่หายมันแหลวได้พี่น้อง มันนี่หายมันแหลวขาวดอที่ว่ามันแก่เนาะมันหลุดกันมาสิแหละหรือเปล่า <laughs> อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าด้วยจ้าพี่น้อง
และแล้วเกี่ยวไว้เนาะพี่น้อง
<laughs> อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าจ้า ป้าพี่น้อง สะอ่อนกินขนมจีนน้ำยาป่าเด้อสะอ่อนเพิ่นมากินตีนได้พี่น้อง <laughs> อู้ ตีนไก่แล้วผมมันตีนคน
ครับ
<laughs> นี่
มากินตีนบ่มาถึกตีนได้พี่น้อง
อืมมากินแต่ตีนมาถึงตีนว่ะ นี่ว่ามาเมื่อ <laughs> อู้ กินแดนคนอื่นกินน้ำแห้งเลยนะกินข้าวยังไงนะพี่น้อง แซ่บอยู่บ้าน
อืม
บ้านดิมก็มีแล้วพี่น้องน้ำยาปลานะ
หากินก็จานบ่แห้งเลย
กินกันแซ่บปะแห้งบ่
อืม
อ้าวแซ่บแซ่บอืมอืมน้องออนซองซูนพี่น้องผักไปกดหมากกระดิ่งไงพันเด้อ ผักกดไลค์พันในพันสิแลน
มันเป็นกระดิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องกินกับสมพักก็มีเนาะพักพักดองอยู่ไทยเอิญพักดักดองอันนี้เป็นสมพักอ่ะ อืมใหม่จมไทยไปอีกอืม
ทำไมอ่ะ
มาเจ้าขึ้นอยู่บ่เฮือนนี่
อ่า พี่น้องอันสีลงเกี่ยวขาวแล้วดิมสิกุขาวหาบขาวขึ้นล้านได้มัน เกี่ยวขาวสายพอมัดแล้วดิมสิ กู้นะจ๊ะกู้ขาวขึ้น เด้โอ้ยให้นี่กะเกี่ยวให้เขาเมาแล้วอันเด้อ เด้ให้นี่กะว่าเฮ็ดเกี่ยวให้เขาเมาเลย ไล่เติบ เขามีแต่หยาพี่น้องเราเกี่ยวสา แดดแดดได้พี่น้องว่าพี่น้องเอฟซีว่าว่าเผาเกี่ยวเด้อมันสิพายุสิมาอีกเด้ที่ว่าอันนี้เกี่ยวเกี่ยวแล้วเนาะ สอนเพิ่นกินอยู่ ขอตัวไปเกี่ยวเขากันนะพี่น้องเนี่ย มันแดดเผาเกี่ยวแต่เช้า พี่น้องขณะนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองโมงเนาะหลังจากกินข้าวกับแกงหน่อไม้สองอ่อนแกงค่ะดิมกะสิลงไปให้เบิงพอยายดอนออกมาหน้ามัดเขาเนาะบ่ปันทองกับสกิมอยู่เฮือนเบิงงัวจักสิเป็นตีกับงัวว่า เลยกะนี่ก็ต้องไปหาเขาขึ้นล้านนะพี่น้องเลยกะปีนี้นะบ่ได้กองไว้ตารางสิกองไว้เทิงเที่ยงเนาะนี่ เขาโดนะพี่น้องมีหาหกไห้เนี่ยแต่ว่าหยาหลายหลายพี่น้องเอ้ยสะอ่อนจนว่าสรุปแล้วมาเกี่ยวหยาหรือมาเกี่ยวเขา ไปเด้อพี่น้องเด้อสิลงไปยีอะไรก่อน ลงไปดอนมัดเขาแล้วก็หาบเขานะจ๊ะ
เนาะสวัสดีกำลังเตรียมตัวลงไปหาเขาเนาะ
ไปหาข้าวเด้อพี่น้อง
แล้วก็สิเบิ่งพยาดอน
หาข้าวขึ้นลาน
พี่น้องปูผาย่าง
ปูหายางเนาะ เอาเสียเขามาใส่หนีเลยก็เอาขึ้นเที่ยง
พี่น้องป้าป้าป้า ไม่คันล้าวไม่คันล้าวสัตว์เขาป่าหาบ่เห็นคำถ่วยเพี่ก็ ไม่เนี่ย
เค็ม
อีหยังไม่คันเนียงไม่คันล้าวสัตว์เขาป่าหาบ่เห็นหั่นน่ะ
แม่นี่ยังเค็ม
เข็ม
อ่ะ
เข็มมุดหน่อย
ออนทื่อดิ พี่น้องอันนี้นะคือไม้ขั้นล้าวนะสีใส่หา อันนี้ก็คือไม้ ที่สีใส่ข้ามค่ะไม้สามขาเนี่ยพี่น้อง อันนี้ หนึ่งสองสามไป โอ้โห นี่สิเป็นอะไรเนาะ แผนกออกล่าเลยพี่น้อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะออกล่า หอด เอ้ยพี่น้องสิข้ามเขาก็เออข้ามใหม่ มา
อย่าแดดนะพี่น้องเอ้ย แดดกระจมฝนตกกระจมพี่ว่าแล้วนะ แล้วเราก็เอาอันไม้ขั้นลาวไปใส่ในหม้องหันพี่น้อง
เอาเบิ่งจักมันอ่ะ
สิบมัด หยาดเอวฮักเยอะสิบมัด
ว่าสิเอาเบิ่งชิบหาเนาะ
แทงขาใส่พี่น้อง
ว่าสิเอาเบิ่งชิบหามาหน่อย ตะอ่อนบอกว่าให้เอาไปแต่ซิปพอ
เผาเก็บกูเพราะว่า เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าวันที่สามที่สี่ที่ห้าในพายุสีขาวอีกเนาะพี่น้อง บ่ได้จับบ่ได้เบืองสิบบาทอะ
ได้ เคยหาไปคิดมา
บ่รู้สึกว่าไหมคันลาวมันอยากสั่นๆเด้
สูตรเขา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา สองสี่หกสี่สี่เลยบงหก เจ็ด
ไปพ้นเอาเขา แทงเข้าใจ จักมัดละ
เจ็ด แปด
สองสี่หกแปด พอดีมันจะเอาเบื้องละสิบ
ขนาดเด้
สอง สี่หกทางนี้หกมัด หนาวคน
ครบแล้ว
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
ไว้ปะเก้า
คิดนะครับกับคัดแบบนี้ มันบอกว่าไว้มันหล่น เอิญมาคัด คัดมาให้มันหล่น เขาใจอยู่ว่า
โดย
วิธีขัดข้าว
ไปไปเด้อบัดนี้ ขางละสิบพี่น้องไหวบ่ไหวบ่
โอ้สามีจิ๊บ
จิ๊บสวัสดีเพิ่นว่าจิ๊บจิ๊บ
ไอ้สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องเบื้องหลังถ่ายรูปมานำ
ไอ้สวัสดีค่ะนะพี่น้อง โอ้
อ้าวตาตา
โค้งเนี่ย บริซีบเลยเนี่ย ตอนแรกว่าสิเอาสิหาเฉลี่ยสะอ่อนไว้เอาสิพอ
ผู้เที่ยงพี่น้อง
หาเลย
ทางนั้นก็เปิดวิทยุถ้าจะเกี่ยวเขาเลยพี่น้อง ตาย ตายข้างล่างนะตาย อ้าว <laughs>
โอ้พี่น้อง อืม อ้าว
สบายแท้สิจานท้องโกง
จะไปหาซอยดีกว่า
เอ้ยนะ
ได้พี่น้องพยาบาลมัดนะสะอ่อนมาใส่เลย
นี่พี่น้อง อันนี้ที่ว่าเกี่ยวไว้เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดแล้วซะ แล้วพอยังได้พวกก็เฮ็ดเป็นนี่เนาะพี่น้อง เป็นพรบ่
มัด
มัด
เกี่ยวเป็นกำ
อันนี้มัดหน่อยเนาะ
เกี่ยวเป็นกำ
เออกำกำแล้วก็มาเฮ็ดเป็นเป็นมัดแล้วกันพี่น้อง
เป็นกำก็มัดหนึ่ง โอ้ มาเขาย่ำแดดม่วนเนาะ
แดดขนาดนั้นนะเอานะ
มัน
ทางนั้นก็ยังเกี่ยวเขา
มันนักคนได้ว่าเขาเป็น
แดดแดดพี่น้อง
หน้าตากับเบิ่งอาจจะกินรออยู่ โอ้เต็มเลยนะ
ไป
อีพ่อได้ป่ะ โอ้
ตาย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  ตาย มาเดียว
จะสิตายสิไม่สิย่างเขาค่ะ
เพื่อหอบเดียว ไปหอบที่ท้าย ไปหอบที่ท้ายเร็ว
ไม่สิไป อยู่อยู่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
สิเป็นลมเลย
เดี๋ยวดีเป็นลมแล้วพี่น้อง
เมื่อไหร่ที่หาย
ฟ้าไปข้างหน้าก่อนตอนนี้
เออ ตาย
หาบาทที่ถ่ายให้เอาบาทเจ้ายกคุณว่า
อ้าว ตาย
ไม่ใจคอยเอาบัตรจับคอยกระชิคอยกระชิเดสมันเลยตายแล้วเขา
<laughs>
ยังว่าไงกว่านี่หันกันเลือดเสียมเด้
สำบายปานม้านะพี่น้องเนี่ย ดำกับขาวเนี่ย
มาสุดท้ายพี่น้องเอ้ยว่าสิบ่เอามาว่า
จีนตรงนี้สตาร์มาสักที
จ้ะ บ่มีหนีบ่มีชิ้นอันเนี้ยบ่
นอนแค่
มาเสื้อให้ปัน
มันมีความคิดเพาะม้าหาหน่อย
จ้ะ
นะ
ก็คิดว่าเป็นไหนเป็นเป็น
วัน แต่ว่าบ่ได้สิบ่เอาชิบหายยังบ่ใหญ่ จนหิวอันนั้นมา
หิวนะ หิวมานำซีมาพี่น้อง
เบิ่งเลยให้ให้เอาเบิ่งสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ สิเป็นลมขนาดแล้วพี่น้อง บาทสุดท้ายบ่เอากับพ่อกระเทินค่ะ เดี๋ยวพี่น้องกองเขาหาจะหามัน หาหาก็สะอ่อนคนให้นี่ ให้นี่ก็แล้วเลยเนาะที่พญดอนมัน
พี่น้องตอนนี้พ่อยายดอนกำลังจัดเตรียมสถานที่เมียนเขาเนาะ
พออะไรบ่
เมียนถึงเทียง
นู่นขึ้นบ่เอาแบบนู่นบ่
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
หนึ่งสอง มันหล่นกันให้มันหล่นจะผาแยงนะ
อยู่ว่า
ฟันสวดจะหลัว ไม่ยังยังคืนมันนอนพันเออเออสัตว์ สัตว์อันนี้ขึ้นไปโห ใหญ่ขึ้นใหญ่ลงนี่เนาะ ถ้ามาเอาขึ้นเที่ยงค่ะยัน ยันเลือแต่ กวดว่าเสาเทียงน้ำตาพายุยังสีมาอยู่ดุหนึ่ง
ทางนั้นก็จะเอาเกี่ยวเขาค่ะพี่น้อง
ก็จะพังวิทยุ
วิทยุ พ่อยายดอนเพิ่นก็สิเป็น เลี้ยงให้เป็นกองเนาะพี่น้อง
มันหล่นกับหล่นเลาะทั้งอย่างว่าแต่หานักหล่นจะผาแยง
เออมันโดนถึงห้องก็
ถ้ากระฟ้องอ้าว
เรื่องมันตีนะ
พี่น้อง สภาพหลังจากหาเผาปุ้ง เรือ เรือแต่เรือแต่ นี่เนาะพี่น้องเฮากะกองเขาไว้เรียบร้อยเนาะเฮากะชิเมื่อได้เลยเพื่อเมื่อหอดเทือนเนาะ นี่ เขาเฮาตัวนี้กับตัวนี้ กับตัวนี้นะครับพี่น้อง
มาไว้
พี่น้องตอนนี้กะสิเมื่อเด้อมื้อนี้กะมาหาเขาเนาะคนเขาคืนพยาดอนมามัดเขา
แต่แต่แท้พี่น้องเอ้ย
แดดแท้ๆพี่น้องเอ้ยเขากับเกี่ยวไว้ได้หลายหยาหลาย เบิ่งหน้าสักวันเด้อ
เอาได้เอาให้
หาบเขาพี่น้องหาบเขาขึ้นลานยังบ่ทันล่ะเอาเขาบ้านได้ดอกเพราะว่า ทางมันเปื้อนเปื่อนพี่น้องเบิ่งทางมากกันแล้ว พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซำนี้เด้อฝากเป็นกำลังใจให้
อันนี้เรียกหัวเนี่ย
DREAM สาวลาวที่แปดในเด้อพวกนี้พี่น้องน้ำนะ โอ้
หวยอยู่จักดีเนาะซ้ำเก้า
ถ้าละอยู่ บายบายได้อน้องอ่อนสองศูนย์ทางหลังเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเออ หน้าดำดำพี่น้องเอ้ย